กล่องที่สองมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่ง หนูอยากแกะเหรอ เอาทำเป็นเหรอ เอาทำเป็นก็ทำมา อ่ะทำ โอ้โอ้โอ้ระวังนะ ระวังนะ ระวังนะ เออ เอา เอาเลย เอาแบบนั้นเลยบ่ เอา เอาก็ได้ มา ได้ไหมนี่ ดึงได้ไหม เออ ใจร้อน นี่มันต้อง มันต้องแซะทางข้างตรงนี้นี่ ที่มันเป็นเทปนี่ มันต้องแซะตรงนี้ เอาทำ อยากทำก็ทำมา เสร็จแล้ว เอาอีกข้างนึง แซะอีกข้างนึง เดี๋ยวดู
นี่หมูกรอบ
เออ แคปหมูผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ รอบนี้ได้สติกเกอร์ผู้ใหญ่บ้านมาไหม ไหนดูซิ รอบนี้สั่งกระเพชรอ้ายได้สติกเกอร์ผู้บ่าวมาแล้ว รอบนี้ได้สติกเกอร์มาจริงๆด้วยดูดิ เฮ้ย หนูแต่งตาเองใช่ไหมลูก
แต่ว่าหนูล้างไม่ออกอ่ะ
นี่ล้างไม่ออกนะ มันก็จะเหมือนตาช้ำไปโรงเรียนเลยไหมล่ะ
เพื่อนบอกว่าตาแดง
วันนี้ร้อนมากเลยนะ อากาศร้อนร้อน ใช่ไหมเนี่ย
อืมใช่ใช่
ถ้า ถ้าสมมติว่า
อากาศร้อนมากเลย แดดแดด
ถ้าสมมติว่าแม่เอาเล็บจิกเมื่อกี้เล็บแม่หักเลยนะเนี่ย
นี่เป็นหมูกรอบแบบนี้เลย
เป็นเมื่อก่อนแบบนั้นเลยนะ
ใช่
เอามา เราต้องได้ลอง นี่
นี่
อร่อยเหมือนเดิมไหม อืม
ขอกินด้วย
อร่อยเหมือนเดิมเลย
อืม
อืม
เนี่ยมันก็เป็นแบบนี้
รอบก่อนกินว่าอร่อย เอารอบนี้ก็อร่อยเหมือนกัน
เป็นแบบนี้เลย
อืม
อืมชิมเลยอร่อยไหม
อ๋อ อร่อย
อร่อย
ไม่รู้ แต่กินก่อน นกอะไรก็ช่างกินก่อน ตอนนี้
แม่เขาให้ไปตัดออกเหรอ
อืม อืม
แม่เขาให้ไปเอานี้เอาเนี้ย
อืม อืม
อร่อยอร่อย
อือหื อ เสียงกรอบกล่องหูเลย
นี่มันจะเป็นแบบนี้เลย
อืม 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 อือหือ อืม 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 อืม